สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่พบกับผมสอนอพระเครื่อง FC ในช่อง Sornor Channel อีกแล้วครับคลิปนี้จะพาเพื่อนพ้องน้องพี่ไปชม เสือจิ๋ว งาแกะ เป็นเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโม อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้างหายากและมีประสบการณ์มากมายนะครับไปชมในคลิปนะครับว่าเสือจิ๋วงาแกะ รูปร่างเป็นแบบไหน ดูอย่างไรแท้ไม่แท้ดูตรงจุดไหนนะครับไปชมในคลิปนะครับ ก่อนไปชมคลิปฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ไปชมเลยครับ ครับที่เพื่อนพ้องน้องพี่เห็นตรงนี้ก็คือ เสือจิ๋ว งาแกะนะครับ สร้างปี 2549 นะครับ เนื่องในงานฉลอง ครบอายุ 80 ปี หลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโมนะครับ ลักษณะ ของเสือนะครับ ซึ่งแกะมาจาก งาช้างนะครับ นี่นะฮะแกะจากงาช้างครับ ลายจะ เห็นชัดนะตัวนี้ลายสวยงามนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านหน้า จะอย่างนี้นะแกะเป็นรูปเสือเลยนะครับ นะทรงเสือ เลยนะครับนี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ ด้านหลัง ก็จะมี เห็นหางเสือแล้วก็มียันนะครับมียันนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตาเสือนะครับ มีตาเสือนะครับนี่ นะครับ ใต้ฐานจะมี แกะเลขลันเลขนะครับแล้วก็ลงหมึกแดงนะครับ จำนวนสร้างก็หลักพันนะครับนะเสือจิ๋วรุ่นนี้นะครับ แกะจากงาช้างนะครับแกะจากงาช้างนะครับ รูปแบบจะ เล็กกระทัดรัดนะครับนะ ก็ถือว่าเสือก็อำนาจบารมีนะครับนะแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ เพราะหลวงพ่อเพี้ยนเกิดปีขานนะครับปีเสือนะครับนะ พุทธคุณ ไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่อง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เมตตาบารมีก็มีครบอยู่ในตัวนี้แหละครับในเสือนี่แหละครับ นะครับ ท่านใดที่ สนใจชอบ วัตถุมงคลประเภทเครื่องราง แบบเล็กๆนะครับกระทัดรัดนะครับพกพาก็ง่ายนะบูชานะครับ ก็สามารถเข้ามาศึกษาและชม จาก ช่อง Sornor Channel นี้ได้นะครับหรือจะไปติดตามที่เพจ Facebook ชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโม หรือเพจ Facebook สอนอพระเครื่อง FC ก็ได้นะครับ ไปติดตามดูนะครับแต่เบื้องต้นเราดู คลิปนี้ เพื่อเป็น ตัวอย่างว่าเสือจิ๋วงาแกะ ปี 49 ดูอย่างไรนะครับนี่นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ด้านบนนะครับ จะเป็นตาเสือนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมี ยันอยู่นะครับ นี่นะฮะ เขาแกะแล้วลงหมึกสีแดงนะครับ หางเสือ ก็จะพุ่งขึ้นมาข้างบนนี่นะครับเนี่ย นี่นะฮะ ดูด้านข้างเนี่ยหางเสือจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ขนาดของตัวเสือนะครับลำตัวนะครับและความสูง มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ประมาณเซนหนึ่งครับนะ ส่วนความสูง ประมาณเซน2นะครับนะเซน2เซน3เซน4อยู่เฉลี่ยอย่างนี้นะครับ เซน2ถึงเซน4นะครับ นะความสูงของเสือจิ๋วนะครับรุ่นนี้งาแกะรุ่นนี้นะครับปี49นะครับ อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานเบสิกนะครับว่าเราต้องดูยังไงนะ อยู่ที่ความชอบของเราเราชอบเป็นลายของงาแบบไหนนะครับแต่ตัวนี้ลายงาเขาจะเด่นชัดนะครับเนี่ยฝั่งนี้นะครับเห็นชัดเลยใช่ไหมครับนี่เด่นชัดเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่ง คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรื่องการบูชาก็อยู่ที่องค์ประกอบคือลายงา สวยงามนะครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็หมึก แดงชัดเจนเข้มไม่จางไม่หลุดไม่ล่อนนะครับ ก็การบูชาก็ ราคาก็จะค่อนข้างจะ สูงนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่บูชาเช่าหาบูชากันก็มี แตะ 4,000 แล้วนะครับแตะ 4,000 นะครับอยู่ที่ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำก็คือ 4,000 ขึ้นไปแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่องค์ประกอบตามที่บอกว่าต้องดูลายงาดูหมึกนะครับ นะชัดเจนไหมแล้วก็ หมายเลขนะ เลขตัวเดียวเลข2ตัวเลข3ตัวเลข4ตัวนะครับ เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจและการ ตั้งราคาบูชานะครับ แต่ตัวนี้ลายงาเขาทะลุถึงใต้ฐานเลยนะครับเขาลายงาเขารอบตัวนะครับ แล้วหมายเลขก็ถือว่าโอเคนะครับ828นะครับ หมึกแดงชัดเจนนะครับหมึกชัดเจนนะครับ นะใต้ฐานหมึกชัดเจน ด้านบน หัว ตาแดงชัดเจนนะครับ ยันชัดเด่นชัดนะครับนะ แล้วก็ มีกล่องเดิมเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ กำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับหน้ากล่องจะเขียนว่าพระครูวิมลสมณวัฒน์หลวงพ่อเพี้ยน อคฺคธมฺโมนะครับ ฉลองอายุ 80 ปี วัดเกริ่นกฐินอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ5 กพ 2549 นะครับ นี่ คือเดิมๆจากวัดนะครับนี่ยังอยู่สภาพของเขานะครับ ไม่ผ่านการใช้ก็คือจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เผื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ไปเจอในสนามพระเครื่องนะครับ อันดับแรกเห็นกล่องอย่างนี้ก็ นึกภาพได้เลยว่าเป็น เครื่องรางของขลัง ของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ พอหยิบขึ้นมาดูก็สีขาวนี่ก็คืองาแน่นอนแล้วก็ดูตามลักษณะที่ผมบอกนะครับ ว่ามีตามนั้นหรือเปล่านะครับ ก็คือจะได้ไม่หลงนะครับว่าเราได้บูชาเครื่องรางของขลังแท้แน่นอนนะครับ ก็ ฝากติดตามในช่อง Sornor Channel ด้วยนะครับแล้วก็ ก่อนจบคลิปนะครับฝากเพื่อนพ้องน้องพี่ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ